เอ่อหมาพี่นิวอยู่นี่นะทุกคนนะเนี่ยมันกำลังเออ <laughs> ช่วยเก็บผ้าอยู่นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะแล้วเราก็มาเล่น map นี้กันจำลองการซักผ้าอีกครั้งหนึ่งนะใน map นี้เราเคยเล่นไปแล้วนะคะถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคลิปแรกที่พี่นิวเล่น map นี้ไปเดี๋ยวพี่นิวแปะคลิปไว้ท้ายคลิปละกันก็ไปดูภาคแรกนะอันนี้คือภาคสองละกันนะคะใน map นี้มันก็จะเป็นการจำลองการซักผ้าแต่ว่าที่พี่นิวเนี่ยกลับเข้ามาเล่นอีกก็เพราะว่ามันได้มีการอัปเดตสัตว์เลี้ยงขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยจะช่วยคุณเก็บและฝากเสื้อผ้าในเครื่องซักผ้าของคุณนะคะแสดงว่าสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยจะมาช่วยซักผ้านั่นเองแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดยี่สิบสองตัวนะคะโอ้โห เยอะทีเดียวนะกับสัตว์เลี้ยงยี่สิบสองตัวเยอะมากเลยนะคะแล้วเขาบอกว่ามีเตียงสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะโอ้โห ดีมากเลยนะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะว่ามันอัปเดตสัตว์เลี้ยงขึ้นมาจะเป็นยังไงนะคะกับการที่มีสัตว์เลี้ยงมาช่วยเราซักผ้านั่นเองอ่าตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map นะคะ map ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็อารมณ์คล้ายๆเดิมนะคะแต่ว่าพี่นิวเนี่ยเอ่อมีเครื่องซักผ้าอยู่แล้วประมาณสี่ตัวได้ไหมอ่ะการเคลมในที่นี้คือการที่เราต้องมาเลือกว่าเราจะเอาร้านซักรีดของเราไปตั้งไว้ตรงไหนนะอ่ะตรงนี้ละกันนะร้านสีม่วงเย้เนี่ยได้มาแล้วนะคะเป็นร้านสีม่วงแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าอันเดิมเลยนะที่เราเคยซื้อไว้และตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นที่นอนสำหรับสัตว์เลี้ยงนะทุกคนเห็นปะแล้วตอนนี้พี่นิวมาเก็บผ้าก่อนดีกว่านะคะนี่ไงเราได้ผ้าเรืองแสง ผ้าเรืองแสงเออได้ผ้าเรืองแสงมาด้วยนะคะทุกคนรู้สึกว่าตะกร้าพี่นิวเนี่ยตอนนี้สามารถเก็บเสื้อได้ทั้งหมดสิบตัวนะคะโอเคเดี๋ยวเราเอาเสื้อไปซักก่อนละกันนะคะก็โอเคแจกจ่ายไป ซักไปนะคะอ่ะตอนนี้พี่นิวก็กำลังทำการซักผ้านะคะนี่เลยเครื่องนี้ก็กำลังปั่นอยู่เครื่องนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาอันที่เสร็จออกมาก่อนละกันนี่ก็จะมีผ้าเรืองแสงอยู่ด้วยนะคะทุกคนแล้วเราก็นำเสื้อไปส่งนะคะ ฟื้อแบบนี้ก็ได้ตังมาอารมณ์ก็ประมาณเช่นเคยนะคะคือแบบว่าเอาผ้าไปซักแล้วก็เอาผ้าไปส่งแล้วเราก็จะได้เงินมานั่นเองแต่ทุกคนมันมีการอัปเดตตรงนี้ขึ้นมาเห็นปะว่ามันจะมีเจมหรือว่าเพชรขึ้นมานะคะซึ่งเดี๋ยวนะมันต้องซื้อเท่านั้นเหรอมันมีการขายเจมด้วยนะคะอันนี้คือเป็นการใช้ Robux ในการซื้อนะคะนี่ไงทุกคนสัตว์เลี้ยงนะคะตรงนี้นะคะสัตว์เลี้ยงนี่อ่ะมาดูกันดีกว่านะคะฟึบเข้าไปดูกันอ่า ว้าว อันนี้คือหมานะคะต่อไปก็จะเป็นเป็นแมวนะคะคือจะบอกว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนี่คือท่าเต้นเดียวกันหมดเลยนะคะดึงเด็กดึงเด็กแบบนี้นะดึงดีดึงดีดึงดีแบบนี้ คืออะไรอะ่ะโหทุกคนสัตว์เลี้ยงก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวนะคะอ่ะบอกก่อนนะคะว่าตัวธรรมดาที่สุดคือหมานะคะเป็นหมาเป็นแมวเป็นนกอะไรแบบนี้คือตัวธรรมดานะคะแล้วก็ตัว rare ขึ้นมาก็จะเป็นปลานะคะเป็นปลาเป็นตัวอะไรเนี่ยอันนี้ red panda นะคะอ๋อนี่ค่ะอาจจะเป็นตัว rare ขึ้นมานะคะแต่ว่าถ้าเกิดตัวพิเศษขึ้นมา epic นะคะเออวัวนี่คือวัวนะคะวัวนะไม่ใช่ฮิปโปนะคะอะไรประมาณนี้ม้าลายก็มาแล้วทุกคนอันนี้คือตัว epic นะคะต่อไปคือตัว exotic คือตัวที่แบบว่าเออแพงแล้วก็ได้ยากที่สุดนะคะมีแมวน้ำด้วยนะคะแมวน้ำนี่คือน่ารักมากโอเคจะบอกว่าเรานะคะต้องใช้เพชรในการสุ่มกล่องนะคะเนี่ยมันจะมีกล่องให้เราสุ่มเห็นปะต้องใช้เพชรนะคะในการซื้อกล่องนี้มาหรือไม่ก็จ่าย Robux ไปเลยสี่สิบเก้า Robux นะคะดูแล้วมันไม่น่ามีแจกฟรีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเอ่อนี่เลยซื้อเลยดีกว่านะคะเป็น gem นะคะถ้าเกิดต้องการสักหนึ่งร้อย gem ต้องจ่ายเก้าสิบห้า Robux นะคะสูงสุดคือ ห้าพัน gem จ่าย สามพันสองร้อยห้าสิบ Robux รับรองว่าคุณได้ตัว exotic แน่นอนนะถ้าจ่ายขนาดนี้อ่าโอเคเราจ่ายแค่เก้าสิบห้า Robux ก็พอนะคะจัดไป เย้เรียบร้อยนะคะจ่ายไปแล้วนะทุกคนเรียบร้อยอ่ะก็แค่นี้ก็พอนะคะพอใจแล้วตอนนี้เรามีหนึ่งร้อย gem แล้วนะคะเราจะมาทำการเอ่อสุ่มกล่องกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะโดยการใช้ gem ในการซื้อจัดมาเลยนะคะทุกคนมาสุ่มกันโอ้โหขอตัวดีๆขอตัวดีๆหน่อย เอ้ยอยากได้ตัวแหละและอ้า และ common นะทุกคนเป็นตัว raccoon นะคะโอ้โหตายเถอะจะได้ตัว rare อยู่แล้วนะเมื่อกี้นี้โอเคมาเลยนะคะอ่ะตอนนี้เรากลับไปที่ร้านของเราก่อนดีกว่านะคะโอ้นี่ไง ใช่เปล่าอ่ะอันนี้คือของเราปะนี่ทุกคนเจ้าแรคคูนมันอยู่ที่ร้านของเราแล้วนะคะนี่มันกำลังไปเก็บผ้ามาโอ้โห ดูดิมันไปเก็บผ้ามานะคะเจ้าแรคคูนนะคะอุ้ยน่ารักอ่ะ นี่เรามีสัตว์เลี้ยงคอยแบบว่ามาเก็บผ้าให้เราด้วยนะคะไม่แน่ใจมันเก็บได้กี่ตัวเนี่ยแต่มันก็ยังเก็บเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะอ่ะแล้วมันก็วิ่งนะคะวิ่งไปที่เครื่องซักผ้าเราแล้วมันก็ไปใส่ถังอ๋อ เฮ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงคอยช่วยนะคะโอ้ตอนนี้นะเจ้าแรคคูนนะเอาผ้ามาซักจนเครื่องซักผ้าเอ่อซักเต็มหมดแล้วนะคะ ดูดิทุกคนเห็นปะโอ้ my god เราต้องรีบเอาเสื้อผ้าเอ่อไปส่งคืนลูกค้าก่อนนะคะนี่ค่ะโอ้โห จะบอกว่าแรคคูนนี่คือขยันมากเลยอะตอนนี้เราเก็บเสื้อผ้านะคะไปส่งคืนลูกค้าก่อนละกันรู้สึกว่าตอนนี้แรคคูนมาแอบหลับแล้วนะคะเนี่ย อ่ายังไงมาแอบหลับตรงนี้อ๋อมันมาหลับก็เพราะว่ามันจะมาเพิ่ม energy มันนะคะตรงนี้จะเห็นว่ามันมีขีดตรงนี้เห็นปะอันนี้คือ energy หรือว่าพลังงานมันนะคะมันก็ต้องมาหลับเอาแรงแบบนี้นะทุกคนอ๋อ แบบนี้นี่เองนะคะ โอ้ยน่ารักมากทุกคน <laughs> มีการมาหลับเอาแรงด้วยนะคะอ๋อนี่ไงเตียงสัตว์เลี้ยงอยู่นี่นะคะอยู่ในร้านค้าขายสัตว์เหมือนกันก็ประมาณนี้นะทุกคนต้องใช้เจมในการซื้ออีกแล้วนะคะ ให้ตายเถอะใช้เจมในการซื้ออีกแล้วโอ้โห อันที่แพงที่สุดนะคะเป็นยังไงมาดูกันโอ้โห สวยงามมากนี่คือที่นอนนะคะอุ้ยเป็นแบบเรืองแสงเรนโบว์เลยนะคะอันที่แพงที่สุดโหจะบอกว่าน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะคะอ่าตอนนี้มีลูกค้าเอาผ้ามาส่งเพียบเลยมาดูกันใครมีผ้าเรืองแสงบ้างอะอุ้ยมีนะมีนะคะนี่ไงนี่ไงเก็บเลยเก็บเลยเย้ได้ผ้าเรืองแสงมานะทุกคนอ่าตอนนี้ตะกร้าผ้าก็เต็มแล้วนะคะโอเคแล้วก็เอาไปซักกันนะทุกคนนะฮึบ นะซักไปซักไปแบบนี้โอเค อ่าตอนนี้นะคะเราก็เอาผ้าไปส่งเหมือนเช่นเคยปึ๊บโอ้โหได้มาสามสิบหกคอยนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่นิวไปสุ่มสัตว์เลี้ยงอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะคะเพราะว่าเรายังเหลือเพชรอีกห้าสิบเพชรนะเผื่อได้ตัว rare ได้ตัว epic ได้ตัว exotic มานะคะเราก็มาจ่อตรงที่ตัว exotic เลยดีกว่านะเผื่อแบบดวงดีได้ไงจ่อเป็นตัวแมวน้ำมาเลยกันนะคะขอตัวดีๆได้ไหม epic ก็ได้นะตัว rare ก็ดี exotic ยิ่งดีเฮ้ย common อีกแล้วเหรอโอ้โหอะไรเนี่ยได้เป็นหมามานะคะนี่ค่ะพี่นิวได้เป็นหมามานะคะแต่จะบอกว่า เออเราสามารถมีสัตว์เลี้ยงได้แค่ตัวเดียวนะคะนอกจากสมมติว่าเราจะซื้อเพิ่มตรงนี้นะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนี่ยคุณก็จะได้สัตว์เลี้ยงมาสองตัวนี่พี่นิวได้เป็นหมามานะคะ equip หมามาดีกว่าโอเค เราลองเปลี่ยนเป็นหมาบ้างนะคะจะบอกว่าหมาเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรอะพลังพลังงานเท่าๆกับเจ้าแรคคูนนะคะเอ่อหมาพี่นิวอยู่นี่นะทุกคนนะเนี่ยมันกำลังเออ <laughs> ช่วยเก็บผ้าอยู่นะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการเอ่อซื้อเครื่องซักผ้าอันใหม่ดีกว่านะคะมาเลยหลังจากที่เราผิดหวังจากสัตว์เลี้ยงมาแล้วนะคะตอนนี้พี่นิวมีเงินอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบคอยนะคะมาดูกันว่าซื้ออะไรได้บ้างอุ๊ย จะบอกว่าอยากได้เครื่องนี้มันราคาเก้าร้อยยี่สิบอะเอาไงดีโอเคไปเก็บตังค์ก่อนดีกว่าเฮ้ยทุกคนจะบอกว่ามันมีผ้าเรืองแสงสีฟ้าด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แต่พี่นิวเจอนะเป็นผ้าเรืองแสงสีฟ้าอ่ะตอนนี้เจ้าหมาเราก็นี่ค่ะเอาผ้าใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าแล้วนะคะแล้วมันก็เดินไปเก็บผ้าต่ออันนี้พี่นิวซักเสร็จแล้วนะจะเห็นว่าเป็นผ้าที่มีเรืองแสงสีฟ้ามาดูว่ามันคืออะไรนะคะขายไปฟึบ โอ้โหมันคืออะไรเนี่ย sapphire นะคะ เป็นแร่พิเศษนะทุกคนเมื่อกี้พี่นิวโอ้โหได้มาต้องเกือบร้อยเหรียญแน่สุดยอดเลยนะแสดงว่าแสงสีฟ้านี่คือมีมูลค่าเยอะสุดนะทุกคนตอนนี้เงินพี่นิวพอที่จะซื้อเอ่อเครื่องซักผ้าอันใหม่แล้วนะคะ เอ่อตอนนี้มีลูกค้าเอาผ้ามาส่งมีผ้าสีฟ้าไหมไม่มีนะไม่มีสีฟ้าเรืองแสงนะโอเคไปได้ ถ้าเกิดมีผ้าสีฟ้าเรืองแสงนี่ควรรีบเก็บไว้นะเพราะว่ามันให้มูลค่ากับเราเยอะมากเอาละค่ะมาซื้อเครื่องซักผ้ากันดีกว่านะคะนี่เลยเครื่องซักผ้าสีฟ้าอันนี้นะคะน่ารักทีเดียวมันบอกว่าปั่นสามสิบวินาทีนะคะแล้วก็สามารถเอ่อบรรจุผ้าได้เก้าตัวนะคะโอ้โหสุดยอดอ่ะจัดมาได้มาแล้วนะคะกลับไปที่ร้านค้าเรากันดีกว่าทุกคนเรามีเครื่องซักผ้าห้าตัวแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงต่ออ่ะเอาใส่มาเลยนะทุกคนเย้ เรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้วนะทุกคนโอ้โหเครื่องซักผ้าตัวนี้คือสวยมากนี่ค่ะตอนนี้เครื่องซักผ้าอันใหม่ของเราก็กำลังปั่นอยู่นะคะก็บรรจุได้เก้าตัวใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองเอาผ้าในเครื่องซักผ้าอันใหม่ของเราเนี่ยเอ่อไปส่งลูกค้ากันว่าจะได้มูลค่าเท่าไหร่นะเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วนะคะอ่าไปส่งลูกค้ากันเลยฟืบ ว้าวหนึ่งร้อยสามสิบห้าคอย ได้เยอะมากทุกคนโอ้โหแบบนี้รวยไวเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีผ้าพิเศษมีผ้าพิเศษมาเอาไว้เก็บทันไหมเก็บทันนะคะเย้แล้วเราก็เอาไปใส่เครื่องซักผ้าอันใหม่เลยนะคะแบบนี้ชึบรับรองว่ารวยเละรวยเละสีทองสีทองโอ้โหสีทองเก็บทันไหม สีทองนะคะโอ้โหสีทองก็มาใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไหนได้เต็มหมดแล้วมั้งเนี่ยโอเคก็แล้วค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนเข้ามาเล่นในแมปเอ่อจำลองการซักผ้านะคะก็เล่นเป็นครั้งที่สองแล้วแหละครั้งแรกถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวพี่นิวแปะคลิปไว้ท้ายคลิปแล้วก็คลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะในแมปนี้มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะทุกคนเนี่ยค่ะมันก็จะมีลูกค้าเอาผ้ามาส่งเรื่อยๆแบบนี้นะคะจะบอกว่าแบบนี้เป็นแบบจำลองการซักผ้าที่สนุกมากนะถ้าเกิดใครอยากให้มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาคอยช่วยซักผ้าก็เข้ามาเล่นได้เลยนะคะสนุกจริงๆมีการอัปเดตมากมายขึ้นมาทีเดียวนะคะอ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บแล้วหมาเราก็นี่ค่ะมาเก็บผ้าต่อนะคะโอ้โหช่างเป็นหมาที่ขยันเหลือเกินเนี่ยแล้วมันก็เอาผ้าไปใส่เครื่องซักผ้าอันใหม่นะคะสงสัยว่ามันจะชอบเครื่องซักผ้าอันใหม่นะคะเนี่ยใส่แต่เครื่องซักผ้าอันใหม่ทั้งนั้นเลย ดูสิคะ <laughs> น่ารักจริงๆหมาเราเนี่ย